คราวนี้กล้องกับเลนส์เขาแยกกันอยู่ ถ้าเราจะใช้งานเนี่ยก็ต้องมาประกอบร่างกันก่อนนะครับ วิธีการประกอบก็ไม่ยากอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดูกันไปด้วยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ตัว body หรือกล้องเนี่ยเขาจะมีฝาปิดอยู่ แล้วก็ถอดฝาออกโดยการบิดนะครับ บิดทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มออกมานะฮะ แล้วก็ดึงออกมาได้ครับ ก็เก็บฝาไว้นะครับ ทำนองกันที่ที่เลนส์นะฮะ เลนส์เขามีฝาปิดอยู่ก็ถอดฝาออกมา ด้านท้ายนะครับ แล้วก็วิธีการใส่นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ สำหรับเลนส์รุ่นนี้เนี่ยจะมีจุดขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดสังเกตนะครับ แล้วที่กล้องเองเนี่ยเขาก็จะมีจุดขาวๆอยู่ลักษณะเดียวกันนะครับ จะเป็นจุดขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็แน่นอนฮะมีตำแหน่งอย่างนี้แล้วก็วางนะครับ เอาจุดขาวทั้งสองจุดเนี่ยให้มาอยู่ตรงกันท่านเองครับ ง่ายๆครับ พอตรงกันเสร็จปุ๊บกดเข้าไปนะฮะแล้วก็หมุนฮะหมุน ตามเข็มนะครับ หมุนตามเข็มมาให้ดังคลิกนะครับ หมุนจนกระทั่งดังคลิก อ่านี่ก็คือเข้าล็อกแล้วนะครับ มันจะแน่นนะครับ นี่ก็คือการใส่เลนส์ทีนี้ถ้าเกิดต้องการถอดนะครับนะถอดก็ต้องกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มคลายล็อกนะคลายล็อกที่ตัว body ตรงนี้นะฮะใช้นิ้วโป้งกดนะครับ กด กดแล้วก็หมุนหมุนย้อนไปจากเมื่อกี้นะครับ หมุนทวนเข็มนะฮะทวนเข็ม กลับเข้าไปจนมันหลุดจนสุดนะครับ มันจะหมุนต่อไม่ได้เนี่ย แล้วก็ก็ปล่อยปล่อยปุ่มคลายล็อกนะครับ แล้วก็งัดออกมาได้แล้ว นะครับ นี่ก็คือวิธีการใส่แล้วก็ถอดเลนส์นะครับ ทีนี้ แน่นอนถ้าจะใช้งานก็ต้องเปิดฝาด้วยนะครับ ก็กดตรงนี้มาเปิดออกมาเท่านั้นเองครับผม อันนี้ถ่ายรูปได้เลยไหมคำตอบก็คือยังไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ กล้องตอนนี้เป็นกล้องเปล่าๆนะครับเขายังทำงานไม่ได้นะครับ on ก็ยังไม่ทำงานเพราะอะไรครับ เพราะยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่อยู่นี่ครับ ใส่แบตเตอรี่ใส่ตรงไหนนะก็หงายกล้องขึ้นมา จะมีฝาอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เป็นฝาสำหรับช่องใส่แบตเตอรี่ แต่ว่าที่พิเศษสำหรับกล้องรุ่นนี้นะฮะก็คือว่าจะไม่เหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รุ่นอื่นๆของ Canon เนี่ย รุ่นนี้นะครับพอเปิดฝาแบตเตอรี่ออกมาเนี่ย นะครับ มันจะมีช่องเล็กๆอีกอันหนึ่งอยู่ด้วยนะครับข้างใต้ตรงนี้นะครับ ช่องนี้เป็นช่องสำหรับใส่ Memory Card นะครับ ช่องเล็กๆตรงนี้เนี่ยแต่ช่องช่องหลักเนี่ยคือช่องใส่ตัวแบตเตอรี่นะ แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่ลงไป วิธีการดูนะครับให้ดู มันจะมีเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็ต้องเอาด้านที่เป็น มนๆเนี่ยมาอยู่ทางด้านด้านตรงกับช่องนะครับ จะใส่อย่างนี้ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ เพราะว่าขั้วขั้วไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องดูขั้วนิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าขั้วไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาด้านขั้วลงไปนะครับ หันด้านขั้ว ลงไปอย่างนี้นะครับใส่ด้านขั้วลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็กดลงไปให้ดังคลิกนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่สีเทาๆอยู่จะล็อกนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตัวล็อกนะครับ นี่มันล็อกอยู่แล้วนะครับนี่ฐานแบตเตอรี่มันจะไม่หลุดออกมานะครับแม้ว่าเราคว่ำกล้องยังไม่ปิดฝานะครับคว่ำกล้องลงอย่างเงี้ย ตัวแบตเตอรี่มันจะไม่หลุดออกมานะครับ เพราะมันมีตัวล็อกตัวนี้อยู่ นะครับมีตัวล็อกตัวนี้อยู่ นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา แต่ยังถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ Memory Card นะครับ ก็ต้องเปิดใหม่นะครับ นี่คือกล้องรุ่นนี้เขาจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับก็อาจจะแต่แต่ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงก็คือคุณต้องเปิดต้องหงายกล้องมาถึงจะใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ แต่เขามองในแง่ว่าการใช้งานเนี่ยมันมันในแง่ของ user เนี่ยอาจจะสะดวกเพราะว่าเราใส่แบตเตอรี่พร้อมกับใส่นี้ทีเดียวนะคือแล้วแต่มองนะครับแล้วแต่มองแต่คือถ้าจะเปลี่ยน memory อันใหม่เนี่ยคุณต้องเปิดฝาต้องหงายกล้องอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าถ้ามองในแง่ว่า ใส่แบตเตอรี่พร้อมกับ memory card ลงไปทีเดียวเนี่ยมันมันก็ดีในแง่ที่ว่าเปิดฝาหนเดียวนะครับ ก็ใส่ไปตรงช่องนี้นะครับ ต้องดูมันจะมีรูปสัญลักษณ์บอกนะ เล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะว่าคุณจะต้องใส่ memory card เข้าไปในลักษณะไหนนะครับให้สังเกตตรงนี้ แล้วเราก็ดูให้ตรงนะครับ เอา memory card ขึ้นมา จัดให้ตรงกับรูปนะครับแล้วคุณก็ใส่ลงไปแบบนี้ กดลงไปให้ดังคลิกนะครับ อ่าเราปล่อยก็จะอยู่แล้วนี่ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ memory card อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาไปก็เรียบร้อยอันนี้พร้อมถ่ายแล้วจริงๆนะครับ ก็เปิดกล้องปุ๊บถ่ายรูปได้แล้วครับ คราวนี้พอเราใช้กล้องเสร็จนะครับหรือแบตเตอรี่หมดเราอยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับหรือ memory หมดเนี่ยเราจะเปลี่ยน memory ทำยังไงนะครับก็ทำตรงกันข้ามก็คือว่าหงายกล้องขึ้นมานะครับ เปิดฝา นะครับ เปิดฝาออกคราวนี้ต้องการปลดแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องคลายล็อกนะครับโดยการใช้นิ้วเนี่ยดันนะครับ ดันตัวตัวล็อกสีเทาตัวนี้นะครับดันออกมา เนี่ยแล้วแบตเตอรี่ก็จะเด้งออกมาเองนะครับเห็นไหมครับ อ่าเราก็แค่ดึงออกเท่านั้นเอง นะครับ ทำนองเดียวกันตัว Memory Card นะครับ เอส ดี Card เนี่ยถ้าเราต้องการจะเอาออกก็คือเราต้องกดนะฮะ ออกแรงกดไปนิดนึงนะครับ แล้วปล่อยนะครับเขาก็จะกระเด้งขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็สามารถดึงออกได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือเอา Memory ออกนะครับกับแบตเตอรี่ออกครับ